ครับผมทักทายตอนเช้าๆครับ ได้ลงมา ทำบุญจังหัน วัดโพธารามบ้านสร้างแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮาครับผม <laughs> นี่ตอนนี้ตะเสียนพามาเอาบุญครับมื้อนี้ ฝนตกตั้งแต่ตีสามครับเพื่อนๆ นี่ครับบริเวณวัด ฝนตกตลอดเลยแต่ตีสามตีสองเศษๆนะครับฝนมา นี่คือวัดโพธารามครับ ลงมา ทำบุญจังหัน เก็บทุกมื้อแล้วครับเพราะยังแต่เสียนบ่ได้ไปหน้าครับมื้อนี้ มาแต่เช้าเนี่ยจังหน่อย นี่ครับญาติธรรมผู้ลงมาก่อนก็เตรียมตัวครับ มาแต่เช้าคือกันครับผม นี่คือโรงครัว ของวัดโพธารามครับ จัดแต่งอาหาร หวานข้าว ถวายแด่พระสงฆ์ ระดับต่อไปครับ เบิ่งนำกันกันครับผม นี่คือวิถีของชาวพุทธเฮา ทำบุญครับ นี่ครับถึงฝนจะตก กะมาคือเก่าครับ <laughs> สายบุญครับสายบุญเพิ่นก็
สายบุญแม่จะเปียก
เดินทาง ครับผมนี่ก็ได้ห่มผ้า
สายบุญแม่จะเปียก
ผ้ายางมา นี่คือ ใจของชาวพุทธ ทำบุญครับเพิ่นก็ลงมา มีหยังแน่เนาะให้ซอยเนาะ
จ้ะ
<laughs> นี่ครับ
เดียวกันเลย
เพิ่นฮอดไสแล้ว
ไก่ ถึงมาแล้วล่ะคนบ่ค่อยหลาย
บ่ฝนตกเนาะ
จ้ะ มีแต่บ้านน้อยเท่านั้น
ครับครับ อืม
รอๆแถวนี้บ่ค่อยเห็นคนเฒ่า แต่เป็นคนน้อยพุ่นละ แต่สิบ่หลายผู้สูงพันผู้สูงพัน
เออตามนี้แหละครับนี่คือ พระสงฆ์เพิ่นได้เดินบิณฑบาต ญาติโยมก็ได้รับมาเพราะว่ามัน หลายหลายจนเหลือบาตรประมาณนี้ครับ <laughs> นี่คือวิถีของชาวพุทธครับผม อ่าแม่ยายอ่อนก็ลงมาแล้วทั้งพี่ตั้งห่มมาหมดละยาย เออตั้งห่มมาครับฝนตก นี่ครับคือวัดโพธารามบ้านสร้างแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ถึงฝนสิตกก็ดันด้นลงมาคือเก่าครับทำบุญ เพิ่นว่าขนขวาย คล้ายๆกับเฮาเฮ็ดนา เอาเข้าใส่เหล้าอันนี้ครับเฮ็ดบุญคือกัน เป็นธรรมะเป็น เทศน์เพิ่นเว้าสู่ฟัง ก็สิประมาณนี้ครับ เฮ็ดมื้อนี้บ่ได้กินมื้ออื่นคือกันครับ ทำบุญก็คือกันครับผม
ใช้ การกำลังสายไฟคือกัน
เออ
สาย
นี่ญาติธรรมก็นำลงมาอีกแล้วครับนำบุญลงมา ฝ่ายสายใต้เพิ่นว่า สายใต้มาฮอดแล้วฝนตกก็มาครับนี่คือ
ฝนตกแดดออกก็มาคือเก่า
เออ ครับวิถีของชาวพุทธบ้านสร้างแป้นตำบลแวงเฮา อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครนี่คือพ่อใหญ่พ่อตา
ฝนตกแดดออกก็มาคือเก่า
สาธุนำครับผมสาธุนำ
สีเฮา
<laughs> ฝนตกวันพระสงฆ์สิบ่ได้สันเขามันได้สันคือเก่า
คือเก่าเต็มคือเก่าบุญ
<laughs> คือเก่าครับผมสาธุนำครับ
บุญเต็มโคกคือเก่า
นี่กำลังลัง ทยอยลงมาครับ มาเรื่อยๆครับผมนี่คือ วิถีของชาวพุทธครับผม ซึ่งจะทำขนขวายเอาบุญไว้ครับเพิ่นว่า เบิ่งนำกันครับนี่คือบริเวณวัดเป็น โบสถ์ร้อยปีครับร้อยเศษๆแล้วครับร้อยกว่าปี ได้บูรณะผ่านมาแล้ว แล้วก็ได้สมโภช แล้วเรียบร้อยครับ ศาลาหลังใหม่เฮาก็สมโภชแล้วแต่วันที่สิบสองเมษายน ปีหกแปดนี่แหละครับ นี่ก็ มีกำลัง มาจาก ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนแหละครับมาซอยกันสร้าง สร้างแล้วเพิ่นก็มาซอยกันสลมสลอง <laughs> ครับ ขออนุโมทนาบุญนำครับ มาสมโภชนำกันจนเสร็จเรียบร้อย อืมเต็มคือเก่าพ่อใหญ่เพิ่นว่าบุญ ครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้า ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องที่ได้ เบิ่งคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆจะมีกำลังใจเฮ็ดครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับผม นี่ก็คอยทยอยมาคือกันครับ สวัสดีครับมีหนูครับผม อ่า ฝนตกก็ ดันด้นมากคือกันครับ ขอสวัสดีครับนี่ <laughs>